ช่วงนี้พิกัดเฮาอยู่นะครับ หนองผือ บ้านท่าศรีชมชื่น ตำบลหนองหัวช้างอำเภอ พรเจริญจังหวัดบึงกาฬนะครับ มาลงปลาลงหนองกันครับมื้อนี้ โอ้ยหนองกับหนองบักเก้เลย คนก็รู้สึกว่า แน่นเปี้ยคนกับหนองมื้อนี้สมดุลกันนี่ดอกกำลังลังไหลกันเข้ามาอย่างขนาดเลยช่วงนี้ นะครับเพิ่นลงปูลงปลากัน หนองผือท่านบ้านท่าศรีชมชื่นนะครับ หนองใหญ่หนองใหญ่ครับหนองนี่ คนก็กำลังไหลเข้ามากำลังจะเต็มหนองกันละ มาลุ้นกันครับ ก็จะหาปูหาปลากันมานบ่มื้อนี้สิย่างเลาะทั่วบ่นี่มันคนหลายคักแท้หนองกับหนองใหญ่แห้ง มาลุ้นกันมันๆครับบ้านสามโคกอีพามา สำรวจค้นหาปูหาปลากันมื้อนี้ฝากช่องกันมาเด้อบ้านสามโคกครับ บ่ว่าจะเป็นทาง YouTube บ่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำนะ ไปครับพาเลาะยางเลาะเบิ่งรอบๆหนอง ผู้คนหลายขนาดไปครับไปเลาะน้ำกัน กินแล้วครับกินแล้ว
บ่ไปไกล อ่านกินอยู่รอนี่ล่ะ
มาตั้งกวางตั้งไกลมาพอจะไทยบ้านเจ้าของอยู่ <laughs> มาตึกแขนอะไรมันนั่งผิงไฟอยู่นี่ไหม
ครับสำหรับผู้ใดนะครับที่ ยังบ่ทันได้กินกาแฟก็ให้มากินกาแฟนะครับ ตอนนี้มีอยู่กองอำนวยการก็มีนะครับกาแฟ
แต่บ่แน่เด้อ มันอยู่ในน้ำเนาะ
เพราะว่าเหลือเวลาอีกประมาณ30 นาทีนะครับตอนนี้
เริ่มมันเริ่มกวม
มานะครับ เหียมาสะดุ้ง
เอาปลาดุกใหญ่มาให้อยู่
มาถ่ายฟังนี่แหละ
ไก่ได้6 โลคุณปลาดุกตัวเดียว
ครับครับ
ลงจับปลาเลยนะครับ ขอให้พ่อพี่น้องโชคหมานสุขผู้สุขคนนะครับ ได้เวลาแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญพ่อพี่น้องลงจับปลา หนองผือนะครับในปีนี้
เปิดเลยได้ครับก็ยืน
เอากันมาสิลูกไปให้
ว่าจะเอามาอ้างกล้องคนนี้นี่ ได้กี่ดีเว้ย
บาทแรกก็นี่ที่
เออได้แล้วบัด ตามสัญญาแล้ว มือกล้องเลย
โอ้
<laughs>
ห่านวันสิได้หลายเรื่องตัวหมันตัวคนหมันเนาะ วันนั้นก็ได้เรื่องคนหมัน
อีสานใต้ เพิ่นว่าเพิ่นสั่งจองไว้ตั้งแต่ตอนเทน่ะบ่ได้ฟัง ยังเลยให้ไปได้ยินอยู่ไปเข้าห้องน้ำเพิ่นเว้าพื้นมา ขอรับมาอีสานใต้มันก็บ่ชัดให้มัน
ตัวซ่อนเนาะตัวบ่เสียมนะ
โอ้เสื่อม
เดียวน้อย
พอตรงยังไงสม พอตรงยังลูก
โอ้เฮาย่างมาบ่ทันได้ทั่วอยู่นะครับ เบิดเวลากันก่อนละไว้ต่อ EP 2คลิปต่อไปกันก่อนนะครับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ซะก่อน เวลาพอกันคลิปต่อไปนะครับฝากช่องเด้อบ้านสามโคกนะครับทาง YouTube ทาง Facebook นะครับ EP นี้อำลาพระจากกันไปก่อน ขอสวัสดีครับ